สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเนียงก็จะสมาจะ เอาเลขวิ่งของลุงเนียงนั้นมาฝากนะครับ ซึ่งเป็นเลขวิ่งโค้งสุดท้ายที่ลุงเนียงจะลงให้ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ก็ฉะนั้นก็ ขอให้ ท่านผู้ชมนั้น มาเอาไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับเลขวิ่งลุงเนียงนั้นก็ หลุดมา สองงวดนะครับ จากที่ลุงเนียงให้เป็น เป็นบนนะครับ แต่ก็ออกหกสองล่างนะครับ หกสอง ล่างนะครับ ออกหกสองล่าง ก็ ก็ถือว่าหลุดนะครับ แต่ถ้าคน เล่น ก็น่าจะกันล่างไว้นะครับถ้ากันล่างไว้ก็ ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ เอาเหอะ ยังไงก็ถือว่าหลุดก็แล้วกันว่างวดนี้เพราะว่า ลุงเนียงให้วิ่งบนแต่ไปลงล่างนะครับ ทีนี้ เรามาดู งวดของ วันที่ สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งลุงเนียงนั้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โค้งสุดท้ายเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ งวดนี้ลุงเนียงมั่นใจมากนะครับสำหรับเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับงวดนี้นะครับ วิ่งห้านะครับ เน้นบนนะครับ ก็กันล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ วิ่งห้าเน้นบนกันล่างนะครับ สามตัว อ้าวสองตัวไปก่อนสองตัว สองตัวก็คือ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ ทั้งหมดหกหางนะครับ หกหาง หกหางนี่รวมกลับก็เป็นสิบสองหางเท่านั้นเองนะครับ อ่า ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะ ทีนี้ลุงเนียงจะให้ไปสามตัวด้วยอ่าสามตัว สามตัวก็ อ่าสี่สามห้า แปดห้าสามนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับ เลขนั้น ทุกเซียนทุกอาจารย์ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ทุกตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้นั้นลุงเนียงได้ ให้เลขไป ครบบริบูรณ์แล้วนะครับทั้งเลขวิ่ง และก็เลขจับคู่ สองตัวแล้วก็สามตัวด้วยนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณาดูนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่เลข ประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด หกหกนะครับ ก็ท่านใดมีเงินวิ่งก็ วิ่งห้าไปเลยนะครับ สำหรับเลขวิ่งลุงเนียงนั้น เข้ามาตลอดนะครับเพิ่งจะหลุดไป สองงวดก่อนหน้านี้เท่านั้นเองงวดที่สามนี้คงไม่ไม่น่าจะหลุดนะครับ งวดที่สามนี้ไม่น่าจะหลุดนะครับเพราะว่า เลขวิ่งวิ่งลุงเนียงนั้นไม่เคยหลุดเกินสองงวดนะครับ ที่ผ่านมา หลุดงวดหนึ่ง แล้วก็ มาเข้าต่อเลยนะครับแต่เที่ยวนี้มันเข้าหลุดไปสองงวดเนี่ยถือว่า หลุดไป นานพอสมควรนะครับสำหรับสองงวดนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีหลุดงวดที่สามอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมเก็บเอาไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับลุงเนียงนั้น ก็มีความมั่นใจอย่างมากนะครับสำหรับ วิ่งห้านี้นะครับให้เน้นบนนะครับกันล่างนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ ขอลาท่านผู้ชมเท่า แค่นี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ